ลืมไปเลยว่าเราสั่งชุดหวดจิ๋วมา ถ้าลูกบ่เอามาเล่นก็สิบ่ได้เฮ็ดกินดอกเนาะ
เซตนี้ก็จะมีหวดแก้วสเตนเลสแล้วก็ฝาครอบ แต่เฮาสั่งกระด้งทรายเขามาพร้อม
วิธีนึ่งก็นึ่งปกติตามที่เคยนึ่ง
แต่นี่มันจะมีความมินิมอลน่ารักกระทัดรัด
เหมาะสำหรับคนที่อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโด หรือสถานที่แคบๆ ส่วนสายแคมปิ้งจะพกพา
ติดตัวไปทำอาหารด้วยก็สะดวกสบาย
เปิดไฟเอาไปตั้งปิดฝาแล้วก็รอเวลา
เป็นไงล่ะสะดวกสบายนึ่งทีกินได้ สาม คนพ่อแม่ลูกเลยเด้อ ส่วนถ้าใครสนใจเราปักลิงก์ไว้ให้ด้านบน ข้าวสุกแล้วเย้ใส่หลักกระด้งทรายเขาข่อยพรมน้ำก่อนแล้วก็เทข้าวลงไปทรายเลยเด้อ ต่อจากนี้ไปเฮาสิบ่ใส่กล่องข้าวเฮาสิใส่กลับขึ้นไปในหวดคือเก่าเพื่ออรรถรสในการกินสิได้มีความตุมุติมิ
มาจ้าจ้ามากินข้าวนำกันวันนี้ ตาหักบ่เป็นตาหักบ่ กินแบบนี้เลย กินข้าวกับตำบักหุ่ง อืม มันทำให้อาหารน่ากินกว่าเดิม <laughs> ตำบักหุ่ง อืม กินตำบักหุ่งกับไส้กรอก อืม
กินอีหยัง
ตำบักหุ่ง เหียงวะ เห็นบ่ เอาข้าวเหนียวใส่หนีเฮ็ดให้ข้าวเหนียวแซ่บขึ้นเป็นกอง